ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่จังหวัดปัตตานีนะครับมีคนร้ายยิงถล่มตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษเสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับในการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่การรถไฟ ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อที่จะจับกุมคนร้ายทันที ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเองก็มีการกำชับออกมาเลยนะครับว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังครับ โดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะครับคนร้ายเนี่ยยิงปืนใส่ป้อมตำรวจขออภัยเป็นป้อมข้ามทางรถไฟของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่บ้านนาประดู่หมู่ที่หกตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีทำให้สิบตำรวจโทพิจักรบัวแก้วได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลโคกโพก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนในที่เกิดเหตุนะครับพบปลอกกระสุนปืนทั้งปืนยาวและปืนสั้นจำนวนมากจากการสอบสวนนะครับก็ทราบว่าขณะที่ทางสิบตำรวจโทพิจักรนะครับกำลังดูแลความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่การรถไฟที่กำลังทำหน้าที่อยู่ภายในป้อม ทางข้ามนะครับคนร้ายหกคนขี่จักรยานยนต์มาสามคันพร้อมกับปืนยาวสองกระบอกและปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอกหนึ่งในคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แต่งกายด้วยชุดผู้หญิงปิดบังใบหน้าเข้ามาจอดแล้วกระหน่ำยิงสิบตำรวจโทพิจักรหลายนัดจนล้มลงจากนั้นคนร้ายก็ขโมยปืนไปหนึ่งกระบอกแล้วขับรถหนีไปครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยทางพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้สั่งให้ติดตามตัวคนร้ายเนี่ยกำชับให้ตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะฐานผู้ที่เดินเท้าลาดตระเวนให้ระวังการถูกซุ่มโจมตีการลอบวางระเบิดการลวงเข้าที่เกิดเหตุเนี่ยโดยให้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมสังเกตสิ่งที่ผิดปกติอยู่เสมอเนี่ยมีการเข้าเวรยามต้องมีคนคอยช่วยเหลือเสมอและต้องมีชุดที่พร้อมสนับสนุนทันทีที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลานะครับได้กระจายกำลังกันดูแลพื้นที่พร้อมทั้งมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเขตรอยต่อกับพื้นที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงและคาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางในการลักลอบเข้าไปสู่ตัวเมืองได้โดยจะเน้นตรวจเข้มข้นนะครับกับบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์และสิ่งของที่ต้องสงสัยต่างๆเพื่อป้องกันกลุ่มคนร้ายแฝงตัวเข้าไปก่อเหตุไปสร้างสถานการณ์และสร้างความเชื่อมั่นทำมันเรียกว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนถึงเรื่องของความปลอดภัยที่ในพื้นที่ครับ